สวัสดีครับผม Pao Isara ในคลิปนี้ก็ยังคงอยู่กันในเกม Doom Eternal โดยเนื้อหาภายในคลิปนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ยักษ์ Atlan จักรกลสังหารขนาดยักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบวกต่อกรกำจัดพวกปีศาจอ้างอิงจากเรื่องราวที่มีการเปิดเผยภายในเกม Doom Eternal จักรกลสังหารเหล่านี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงสงครามระหว่าง Knight Sentinel และกองทัพแห่งนรก การออกแบบของชุดเกราะของมันจะมีความคล้ายคลึงกับชุดเกราะของ Slayer ที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโทนสี ลักษณะชุดเกราะในส่วนของแขนและขา ส่วนหน้าที่หลักของพวกมันก็คือการสนับสนุนกองทัพภาคพื้นดิน ที่ไม่ว่าจะเป็นการยิงโจมตีสนับสนุนเพื่อเคลียร์พื้นที่ หรือการต่อสู้กับยักษ์ไททันที่อาวุธของภาคพื้นดินไม่ระคายผิวของพวกมัน ในส่วนของเชื้อเพลิง พวกมันจะใช้ Sentinel Energy เป็นพลังงานหลัก ซึ่งพลังงาน Sentinel Energy ที่ว่ามันก็คือพลังงานของพวก The Wraith ในดินแดนอาร์เจนดีนัว ซึ่ง Sentinel Energy พวกนี้ก็จะถูกใช้เป็นทั้งพลังงานในการขับเคลื่อน รวมไปถึงพลังงานในการใช้อาวุธ ทีนี้ในส่วนอาวุธของพวก Atlan อาวุธที่เราจะได้เห็นว่ามีการนำมาใช้งานจริง มันก็จะมีตั้งแต่หอกพลังงานที่คาดว่าเป็นอาวุธประจำตัวและอาวุธหลักของหุ่น Atlan ที่จะถูกนำมาใช้เป็นอาวุธในการปิดบัญชีเหล่าไททันที่เราจะได้เห็นกันตามฉาก ปืนใหญ่พลังงานติดไหล่ที่เอาไว้ใช้ยิงสนับสนุนสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ฝ่ามือที่สามารถรวบรวมพลังงานและยิงมันออกไปคล้ายๆกับฝ่ามือไอรอนแมน รวมไปถึงการชาร์จพลังงานไว้ที่กำปั้น และต่อยมันใส่ยักษ์ไททัน ซึ่งผลที่ออกมาก็จะมีความใกล้เคียงกับ Blood Punch ของ Doom Slayer และนอกจากนี้ใน concept art ก็ยังเคยมีการออกแบบอาวุธในรูปแบบของขวานสำหรับหุ่นยนต์ยักษ์ Atlan อีกด้วย แต่ดูเหมือนว่ามันก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้งานจริงในตอนที่เกมออก และในส่วนของเนื้อเรื่องเพิ่มเติม หุ่นยนต์ Atlan เหล่านี้จะถูกพบกระจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นทางนรก หรือว่าดินแดนอาร์เจนดีนัว โดยสาเหตุส่วนใหญ่ที่มันได้ถูกทิ้งร้างเอาไว้ก็มักจะมาจากการที่พลังงานของมันได้หมดลง เพราะว่าคนขับของพวกมันได้ใช้พลังงานของหุ่น Atlan ในส่วนสุดท้ายทำการกำจัดยักษ์ไททันที่อยู่ตรงหน้า และผลที่ออกมาก็คือ พวกเขาจะสามารถกำจัดยักษ์ไททันได้สำเร็จ พร้อมกับพลังงานของหุ่น Atlan ที่หมดลงก็ทำให้พวกมันค้างอยู่อย่างนั้น และยิ่งในช่วงหลังที่ Sentinel Energy ได้หมดลง จากการที่พวก The Wraith ถูกคำสาปทำให้เหล่า Knight Sentinel ไม่มีพลังงานไว้ใช้สำหรับหุ่น Atlan ทำให้พวกมันก็ได้ถูกทิ้งร้างเอาไว้ทั้งแบบนั้นนั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าภายใน ดี แอล ซี The Ancient Gods Part ทู ก็ยังคงมีหุ่นยนต์ Atlan ที่ยังคงสามารถใช้งานได้หลงเหลืออยู่ จากในตอนที่กองทัพของ Sentinel ได้เข้ามาสมทบ Slayer นั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับหุ่นยนต์ Atlan ภายในเกม Doom Eternal ที่ผมได้นำมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับ และสุดท้ายในคลิปนี้ผม Pao Isara ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ